Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY to SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการ SAY to SEIYUU นะครับเมาให้โลกรู้กับ SEIYUU ที่รักนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมพิธีกรคนเดิมนะครับผมนิโตะนะครับผมจากกินเบียวนะครับผมแล้วก็พิธีกรร่วมกันอีกหนึ่งท่านนะครับผมขอเชิญคุณฟุกครับผมสวัสดีครับคุณฟุกครับ
สวัสดีครับ แล้วเราก็อยู่กับเจมิดด้วยครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ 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 กลับมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับพี่สาวของเราไม่พูดพร่ำทำเพลง
อ่า
เพราะว่าก็มาบ่อยพอสมควร มาแต่ละทีก็มี
<chuckles>
SEIYUU มานำเสนอ มีมาตลอดถึงระดับแอดมิน เซยู ที เอช
โอ้โห
ทั้งที
ที่ไม่ค่อยลงข่าวเลยนะ
เยอะ
<laughs> มาวันนี้ฮะ เป็นใครดีครับเจ๊
วันนี้จะมาขาย SEIYUU ผู้อีเคเมงแล้วเสียงทั้งหล่อทั้งน่ารักได้หมดทุกอย่าง นั่นก็คือ KobayashiYusuke ค่ะผม
ครับผม โอ้แล้วทำความรู้จักกับโคบายาชิซังกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนและสังกัดอะไรยังไงกันบ้าง
ค่ะก็ KobayashiYusuke หรือว่าโคบะยูขออนุญาตเรียกว่าโคบะยูแล้วกันนะคะโคบะยูเนี่ยเกิดวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีก็คือเลขสามปีสุดท้ายแล้วนะคะ
อืมตายแล้ว
ความสามารถพิเศษคือแบบว่ามีเล่นคาราเต้เล่นโยโย่แล้วก็เล่นเคนดามะก็คือการละเล่นที่เป็นไม้แล้วก็ลูกบอลต้องโยนให้ลูกบอลโดนไม้อีกฝั่งสลับไปสลับมาค่ะถ้าเคยถ้าเคยเห็นอือหือ
อ่าใช่
บ้านเกิดอยู่โตเกียวนะคะ เคยได้รับรางวัลเอ่อ Rookie SEIYUU ที่เอ่อ SEIYUU Award ครั้งที่สิบเอ็ดนะคะ อยู่ค่ายยูรินโป
อืม
นั่นเองค่ะ
เป็นไปเป็นมาคนนี้มาเป็นนักพากย์ได้ยังไงฮะ
คือมันเคยมีคนไปถามโคบะยูนะว่าถ้าไม่ได้เป็นนักพากย์จะเป็นอะไรใช่ไหมแล้วโคบะยูบอกว่าเอ่อทำงานอะไรก็ได้เกี่ยวกับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็น SEIYUU แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าการมาเป็น SEIYUU ของโคบะยูเนี่ยมันน่าน่าสนใจมากก็เลยแบบว่าไป search ดูก็เหมือนกับแบบ SEIYUU ปกติที่ก็ชอบดูอนิเมะชอบเล่นเกมแล้ว
อืม
อืม
ก็แบบว่าเออเสียงพากย์มันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมามาเป็น SEIYUU ตอนแรกก็นึกว่าเอออาจจะเกี่ยวกับอาการพากย์โฆษณาหรือเปล่าของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้สนใจในการเป็น
อืม
SEIYUU แต่พอเห็นงานอดิเรกว่าชอบเล่นเกมแล้วแบบอ๋อก็เข้าใจในทันที <laughs> ก็คงจะเหมือน SEIYUU ท่านอื่นๆแล้วก็แบบว่าอาจจะมี inspiration จากแบบ SEIYUU รุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทก็ใช้ได้
อืม
เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าเพื่อนสนิทของเขาเป็นยังไงแล้วก็พร้อมกับเรื่องราวเขาเนาะ
เรามาพูดเรื่องผลงานของเขาก่อนไหมครับผม
ก็จะมีอ่าแน่นอนว่าจะต้องเป็นโปรเจกต์หลักที่เราตามอยู่นะคะ ก็เป็นยาโตโนะคามิคานาตะจาก Paralife นะคะ
อืม
แล้วก็
อือ ๆ
เรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้จักและคุ้นเคยนะคะ ก็คืออิชิกามิเซนคูจาก ด็อกเตอร์สโตนนะคะ
ว้าว
อื้อฮือ
อืม แล้วก็นัสึกิซูบารุจากรีซีโร่ทุกคน
เฮ้ยคุ้น
อ
น่าจะ
เคยกันอยู่แล้ว
า
เคยเออทุกคนจะคุ้นเคย แล้วก็จะมีเกมบ้างก็จะมีอ่าชินาโนโทชิโร่จากโทเคนรันบุนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องนี้บทอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอโผล่มาแล้วเชื่อว่าทุกคนต้องอ๋อแน่นอนก็คือดีโน่จากเทนซึระหรือเกิดใหม่เป็นสลามนั่นเองค่ะ
เออ
ภาคเป็นจอมมารเลยนะคะ จอมมารง่วงนอนท่านนั้น
<laughs>
แล้วในด้านผลงานเพลงล่ะครับ มีผลงานเพลงแนะนำบ้างไหมครับ?
ผลงานเพลงโคบายูไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยวแต่ว่ามีเป็นแบบโปรเจกต์เพลงแล้วก็มีเป็น Youtube ของตัวเองก็คือเป็นชื่อของตัวเองเลยโคบายาชิยูสเกะเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งก็ลง cover เพลงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนโปรเจกต์เพลงก็จะมีอ่า
อืม
Paralife เนาะแล้วก็มี วาสล็อกจากค่ายสกิโปเนาะเป็นคิราโอกะจากเอ่อวงวาซี่
อืม
แล้วก็โปรเจกต์ล่าสุดที่ที่ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าโปรโมทอยู่ก็คือโฮโคดันชินะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์จากววิชาต่างๆเพื่อแบบสอนให้สาวๆอยากเรียนอยากเรียนในวิชานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยโคบะยูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้พากย์แล้วก็ออกเพลงออกมาสองเพลงก็คือเพลงโอเลเทสนิเดมัสกับโอเลทาจิดันชิค่ะ
心溶ける溶ける気づいたら好きになったでしょう。男子男子男子いつだって自分に嘘は。
เดี๋ยวมาดูเรื่องส่วนตัวของเจ้กันนิดนึงนะครับมารู้จักกับโคบายูคนนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าโคบายูเนี่ยรู้จักจากเอ่อเกมโทเคนรันบุเพราะว่าเป็นซานิวะที่เล่นมานานมากแล้วแล้วแบบว่ามันจะมีดาบเล่มหนึ่งก็คือน้องชินาโนะเนี่ยแหละที่เป็นหนึ่งในเอ่อเล่มสั้นของอวตารกุจิเนาะ character เนี่ยตรงใจมากผมแดงเป็นมีดอะไรเงี้ยแล้วอยู่ในตระกูลที่แบบติ่งมากๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะสนใจก็เลยไป
อืม
search ว่าใครเป็น seiyuu แล้วบังเอิญว่าเป็นโคบะยูก็เลยได้รู้จักโคบะยูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
มีเสน่ห์อะไรของเขาที่เจ้พอจะจับสังเกตหรือสัมผัสถึงเขาได้ไหม
เป็นในเรื่องเสียงในเรื่องการพากย์เนี่ยก็คงจะเป็นน้ำเสียงของเขาที่แบบตรง type อยู่แล้วก็คือเป็นคนโทนเสียงแบบเข้มๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้เข้มจนเกินไปก็ยังมีความแบบติดหวานอยู่นิดนึงแล้วก็แบบว่าสามารถที่จะเพิ่ม
อืม
volume ความเข้มในเสียงของตัวเองได้แบบให้มันดุดันขึ้นได้ให้มันดูแบบว่า อืมอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน
อืม
impact แล้วมันชอบมากแต่ถ้าเป็นเรื่องลักษณะภายนอกก็ต้องบอกเลยว่าโคบายูเนี่ยก็เป็นอีเคเมงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือรอยยิ้มของโคบายูแบบว่าน่ารักมาก
อ่าผมไม่เชื่อผมขอส่องทวิตเตอร์แป๊บหนึ่งผมขอส่อง
ส่องได้เลยค่ะ
ส่องหารอยยิ้มเขาดูเอารูปนี้รูปรูปนี้ถูกไหม
ส่องได้เลย ค่ะไม่โม้ รูปไหนเอ่ย
อันนี้คือ
อ่าอันนี้ตอนรับรางวัล
ผลงานของเขาแบบเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
รางวัลไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ตอนรับรางวัล SEIYU Award ครั้งที่สิบเอ็ดเลย ลูกี้เซยู
อ๋อนี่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 อันนี้เชื่ออันนี้ผมสัมผัสได้ทันทีเลยว่าเจ๊ชอบมาก
เป็นคนชอบรอยยิ้ม
อืม
ของเซยูมากอะไรอย่างเงี้ยเซยูหลายๆท่านที่เป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะมีรอยยิ้มที่แบบว่า เป็นเอกลักษณ์แล้วก็แบบสดใสน่ารัก
แล้วอย่างตัวเจ้เนี่ยมีของสะสมเกี่ยวกับคุณเขาไหมฮะ
มีของสะสมของโคบายูที่แบบว่าเป็น เป็นตัวเขานะแต่ว่ามีเป็น character ที่เขาพากย์มากกว่าอย่างคานาตะอย่างเงี้ยมีใช่เพราะว่าชอบชอบบทคานาตะของตัวโคบายูมาก
อืม อ๋อ ในอนาคตเดี๋ยวก็จะมีเต็มบ้านแน่นอน
โอ้เต็มบ้านเต็มเมือง
ผมดูจาก โอเฮงผมว่าน่าจะเก็บไปเรื่อยๆมีแน่นอนนะฮะ
มีแน่นอน มีแน่นอนการันตี
นั่นแหละตอนนี้คุณนิโตะฮะได้เวลามาดู
ครับผม เมาส์มอย
ส่วนที่
ฮะอืม
เฮฮาที่สุดของเราในวันนี้กันดีกว่า
มีเรื่องราวอะไรหรือวีรกรรมอะไร ของคุณโคบะยูที่จะเล่าให้กับพวกเราแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านฟังไหมครับพี่มิตรฮะ
เรื่องแรกเลยก็จะเป็นอันนี้ความน่ารักนะคือโควายูกับโทชิเนี่ยอ่าก็คือโทโยนากะโทชิยุกิเนาะอืม
อ่าเพิ่งผ่านไป
อย่างนั้นด้วยความที่ภาคแฝดในพาราไลฟ์ด้วยกันก็เลยจะอยู่ทีมเดียวกันเนาะแล้วก็แบบเป็นเพื่อนรักกันด้วยคนนี้แหละเพื่อนรักกันเลย
อืม
<laughs> มันมีเกมในไลฟ์ของพาราไลฟ์เนี่ยแหละให้เล่นแบบเกี่ยวกับแบบเรียงลำดับอ่าการแข่งขันของ Paradox Live ทั้งหมดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วโคบายูอ่ะ กำลังเรียนอยู่กำลังซีเรียสกับเกมเลยแต่ว่าโทชิอ่ะไปคุยเล่นกับพิธีกรซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่เข้าไปไปช่วยเลยแล้วแบบ จนโคบายุหันหน้ามาแล้วเรียกว่านายุตานายุตาเรียกเป็นแบบ character เลยแบบ
อืม
นายูจัง นายูจังแล้วก็จะไปเอาเอากระดาษไปตีแต่โทชิหันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันมาทำปกติว่าแบบเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยอยู่อันไหนหรออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
โอ้ย
คลิปพาไปพี่ชายที่น่ารักขึ้นมาจากตัวจริงนิดหน่อย
โอ้ย <laughs>
แล้วก็มีอีกเรื่องก็คืออ่ะส่วนใหญ่ก็จะมาจากพาราไลฟ์เนาะ
อืม
ก็อ่าอีกอันนึงก็เป็นคอนโดโชว์เนาะที่อ่าอยู่บนเวทีแล้วแบบว่า โทชชี่พูดอะไรก็ไม่รู้แล้วคือแบบอยู่ก็ไปเตะตูดโทชชี่หรือแบบไปตีไหล่โทชชี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางครั้งก็แบบว่าจะเป็นสองแฝดที่แบบว่าดื้อๆซนๆหน่อยก็แบบไปนั่งจอที่แบบว่าคุโรเนโกะซังแบบว่ายืนอยู่เพราะว่าคุโรเนโกะซังไม่เปิดเผยตัวเนาะก็จะอยู่หลังบ้านค่ะ ก็จะเป็นจอขาวๆที่ขึ้นเงาเฉยๆแต่ว่าเซยูทั้งสองท่านดันไปนั่งตรงตรงนั้นพอดีแล้วแบบว่าตรงปลายเท้าว่ามันดันไปโดน เงาหัวของคุณโรเนโกะซัง
นั่น
เข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่านี่มันหัวชนะอะไรอย่างเงี้ยออกไปออกไปแล้วโควายูก็แบบอ๋อขอโทษขอโทษ
<laughs>
เยอะ
ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่องช่องทางโซเชียลช่วงแรกๆที่เขาลง
อืม
Twitter เนี่ยก็มีแต่รูปอาหารมีทั้งอะไรเนี่ยอ่าเค็มบูเลน้ำตาลไหมข้าวไข่ข้นมีซูชิมีปิ้งย่างด้วยแล้วก็เป็นคนผมเชื่อแล้วแหละว่าเขาชอบเล่นเกมจริงๆเพราะช่วงระยะหลังๆเนี่ยที่เขาลงมาเนี่ยเนี่ยเกม
อือฮึ อา
มีแต่เกมค่ะ
อืม
ผมผมเห็นอันนึงละผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมอะไร
ก็จะมีเกมที่เขาแบบไปพากย์บ้างแล้วก็แบบมีเกมที่แบบว่าเล่นอยู่แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าผมส่องมาถึงปัจจุบันเลยแล้วกันก็ยังมีบ้างปะปายเกม
อันนี้เป็นงานจำค่ะเป็นงานขึ้นขึ้น
อืม
stage ของจำ
อ่านี่เกมก็ยังมีอยู่อันนี้เป็นเกมของจัมป์เลยเกมของ ด็อกเตอร์สโตน
อา อันนี้ไอ้นี่ Lost Memory Re:Zero ครับผม ไม่ ไม่แม่น แต่ว่าน่าจะชื่อประมาณนี้ คล้าย
คนภาคซูบารุนะฮะ
คือ อา
กับอ่ารูปของเอมิเลียนะฮะ
เอมิเลีย นะครับผมนางเอกตลอดกาล
อืม
<chuckles>
<laughs> แล้วคนที่เชียร์เลมขึ้นไปเลยเขาลุกขึ้นฮือแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวผมพูดกัน
อ่ะอย่าลุกแป๊บหนึ่งนะ
เย้ย
<laughs>
เราพูดกันด้วยหลักการความจริงครับเย้ย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เย้ย
แล้วก็มีเนี่ยก็มีอาหารอีกนะฮะ
เข้าใจได้
เฮ้ย ดูดิเขาลงคู่ คู่กับ Emilia ด้วย
เออ นี่เหลือคู่เอมิเลีย
เย้ย เอาแล้วโดนแบบแฟนคลับเล็มมารอดักอยู่หน้า หน้าบ้าน
<laughs>
โดนแน่โดนแน่โดนแน่แอดมินเพจเซยูท่านหนึ่งก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ไปยืนรอ
เย้ย
<laughs> ประมาณนี้ช่องทางโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็จะลงรูปงานรูปวิวรูปอาหารรูปเกมแล้วก็รูปผลงานที่เขาพากย์มีมังงะบ้างมีไลฟ์รูปอะไรต่างๆบ้างอ่ะก็ถือ
อา
และส่วนใหญ่ทุกคนทุกคนสังเกตไหมคะว่าจะมีซูชิเยอะมีพวกแบบไอ้นี่เยอะเพราะว่าของที่โคบายูชอบคือซูชิค่ะ
มันรัก เออ
อืม
เออจริงซูชิเยอะจริง
เพราะว่าในในอ่า YouTube Channel ของโคบายูเนี่ยจะมีอ่าคลิปหนึ่งที่บอกว่าตอบคำถามหนึ่งร้อยคำถามค่ะ
อ่ะ
อืม
อยู่แล้วมันมันก็จะไปไวๆเนาะแล้วหนึ่งในคำถามก็จะมีของกินที่ชอบคืออะไรแล้วโคบายูก็ตอบเลยว่าซูชิค่ะ
อืม อา
เออก็ก็ดูชอบจริงนะ
มีหลายคำถามมากที่แบบว่าที่ที่ได้ตอบไปในคลิปนั้นก็จะมีคร่าวๆเรื่องอาหารเรื่องสีที่ชอบก็ชอบแบบสีฟ้าอาโอเนาะสีฟ้าชอบฤดูอะไรก็อากิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อือ ๆ
มีมีถามเรื่องนักร้องที่ชอบด้วยซึ่งโคบายูก็ตอบแล้วว่าชอบแบบ Acid Black Cherry กับเจนนี่ดาอาร์คอืม
ถ้าผมเห็นไวโอลิน
ใช่ค่ะเพราะว่าโคบายูเนี่ยงานอดิเรกเนี่ยจะมีเรื่องขับรถเล่นเกมแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเพลงค่ะร้องเพลงบ้างอาจจะมีเล่นดนตรีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับเพลงใช่ค่ะเขียนในโปรไฟล์ค่ายเลยว่าแบบอุตาโนโกโตะก็คือเรื่องของดนตรีค่ะ
อืม
ว่าแบบงานอดิเรกก็จะอยู่ในเรื่องของดนตรีประมาณนี้
เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องราวของเขาก็มันก็จะมีเรื่องราวลึกๆที่น่ารักแล้วก็ก็ดูประทับใจก็แล้วก็ดูเออมันก็เป็นงานอดิเรกทั่วๆไปที่เราก็สัมผัสถึง มันก็เป็นชีวิตที่พวกเราก็สัมผัสได้ถึงเหมือนกันนะก็เขาก็ชอบเล่นเกมชอบอ่างานอดิเรกอะไรชอบกินชอบอะไรของเขาไป
อืม อา
สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทางไหนบ้าง
อืม
มี Twitter ค่ะก็คือ Yusuke ศูนย์สามสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็มี YouTube Channel นะคะ Kobayashi Yusuke เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเป็นชื่อเขาเลยเนาะ
เอาล่ะไปติดตามกันได้นะฮะ
ค่ะ
ก็มาสู่คำถามนี้แล้วกันนะครับผม สมมุตินะครับ สมมุติเหมือนทุกทีครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเจมิสนะครับ มีโอกาสได้เจอกับคุณ Kobayashi ยูเนี่ย มีอะไรที่อยากจะ อ่า บอกกับเขาครับ
แต่จะบอกว่าขอบคุณที่มาเป็น SEIYU ขอบคุณที่ไม่ไม่เลือกที่จะไปทำงานเกี่ยวกับรถยนต์ขอบคุณที่ทำให้เรามารู้จักคุณแบบมาในเส้นทางของ SEIYU นะคะแล้วก็เออขอบขอบคุณที่ยิ้มเยอะๆแล้วก็กินเก่งมากแล้วก็แบบว่าสดใสแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ขอให้แบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เอ่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ให้ติดตาม ไปเยอะๆไปนานๆอยากอยากติดตามนานๆเลยแล้วที่สำคัญคืออันอันนี้คือเหตุผลส่วนตัวเลยว่าแรปท่อนคานาตะยังไงให้ทัน
เออ
<chuckles> อันนี้คืออยากรู้มากๆว่าเคล็ดลับในการแรปคืออะไร
อือฮึ
เพราะเพราะคุณคุ้นว่าเหมือนเจ้เคยแรป
ใช่แรปท่อนคานาตะได้แค่บางเพลงเองแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากที่จะแรปท่อนคานาตะให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าไม่สามารถจริงๆเพราะโควายูแรปไวมาก
อืม
<chuckles> จนอยากรู้ว่าแบบวิธีการแรปคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีมีวิธีการแรปไหมการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้เพราะว่าแค่ฟังอย่างเดียวมันแบบมันยากมากเลยในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็ <chuckles> กินเยอะๆนะกินเยอะๆแต่อย่าลงตอนกลางคืนได้ไหมหิว
<laughs> เซยูเอ็กเพร
เซยู เอ็กซ์เพรส
ส
เย้
มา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 ว่าเจพร้อมพอสมควร
อือๆ
พร้อมมาตั้งแต่วันที่ได้เลือกวันอัดแล้วค่ะ
ครับ
พร้อมมาก
เย้ย
เนื้อที่ของเรานะครับ เรามีเวลาขายให้นะครับ จะมีอ่าเวลาให้หนึ่งนาทีบอกรักนะครับบอกฝากผลงาน
อืม
หรือว่าจะมีอะไรอยากจะบอกเขาบรรยายสรรพคุณของเขาความน่ารักของเขารอยยิ้มของเขา ซึ่งความท้าทายของเจ้เนื่องจากว่าผมเปิดจอมาแล้ว คุณผู้ฟังก็ฟังเอาบรรยากาศไปแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เจ้เนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มเปิดรอยยิ้มของเขามา
โอ้โห
อ่าเผื่อนึกไม่ออกไงเผื่อนึกไม่ออกว่าจะบรรยายอะไรหนึ่งนาทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดรูปเขาให้
ช่วยด้วยค่ะพิธีกรรบกวนในการ
<laughs>
ในการตอบคำถามค่ะ
เย้ย
ไม่เป็นไร อี พี ที่แล้วก็โดน
เย้ย
ว้ายตายแล้ว
ในเมื่อเจ๊พร้อมอยู่แล้วนะครับ ง้างมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม
<laughs> ครับ
หนึ่ง นาทีนี้เป็นของเจ๊ครับ เชิญเลยครับ
โคบายาชิยูสุเกะนะคะหรือว่าโคบายูนะคะเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใสร่าเริงมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบบางครั้งก็ดื้อมากๆบางครั้งก็ซนมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่เสียงแบบว่าไพเราะเพราะพริ้งมากเลยนะคะตอนร้องเพลงก็เพราะมากเลยนะคะไปฟังได้ที่ YouTube Channel นะคะโคบายาชิยูสุเกะนะคะ ได้เอ่อลอง cover โชโจเลด้วยนะคะอย่าลืมไปฟังด้วยนะคะแล้วก็เป็นแรปเปอร์ได้ด้วยนะคะใน Paradox Live นะคะไปฟังได้นะคะคานาตะนะคะคานาตะ Cosmate นะคะ Cosmate นะคะไปฟังเพลง Cosmate ได้นะคะ Two Clouds นะคะหรือว่า Make It นะคะแบบเดือดเดือดเลยนะคะหรือว่าอยากจะฟังที่แรปคู่กับกาคุงนะคะก็คือ The Sound of Voltage นะคะอย่าลืมไปฟังนะคะมันเดือดมากมันเดือดแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ช่องทางนะคะการติดตามเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ
<laughs> เปีย
Twitter ก็มีนะคะ Yusuke นะคะศูนย์สามสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ใน Youtube นะคะอย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะอย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ดึงลูกแรงมากอันนี้
โอ๊ยทำอะไรคะเนี่ย
<laughs> โอเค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 
เสียสติไปแล้วช่วยด้วย
เออ เออคุณที่โตเวอร์ชันนี้มันว่ะ
เย้ยใช่ไหม
ไม่ตลกเลยครับไม่สนุกเลยอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร
เย้ย <chuckles> นะครับผม
อ่ะ โอเคก็ในวันนี้ก็น่าจะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับซีอีโอคนนี้แล้วก็อาจจะมีคนชอบแล้วก็ติดตามไปเรียบร้อยแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องมากกว่านี้
อืม อืมๆอา
นะครับใครที่ใครรู้อะไรมาก็แบ่งแบ่งปันปันกันมาในคอมเมนต์นะฮะ
ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณเจมิสด้วยนะครับผมอ่าที่มาร่วมกันวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะแล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา
อา
ณ ที่นี้ด้วยนะคะ
ครับมาเสริมมาเพิ่มกันได้นะครับพวกเราก็หมดเวลากันแล้วเรียบร้อยหกโมงเย็นวันเสาร์เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะฮะ
อา อืม episode หน้านะครับจะเป็นใครมาขายจะเป็นนักพากย์ท่านใดยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับ episode นี้คงต้องลาไปด้วยรอยยิ้มของคุณ Kobayashi Yu นะครับผมเย้ยมีอันนี้นอกบทเหมือนแบบรายการข่าวค่ำอะไรเงี้ยเย้ย
<laughs>
โอเคโอเคครับผมไว้เจอกันใน episode ต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เนี่ยคุณนิโตะเอมิเลียอีกแล้ว
เย้ยบอกแล้วนางเอกของจริง
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY ทู SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดิเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดิเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ